พ่อบ้านออกทะเลตกปลากับเพื่อนๆมาค่ะ ได้ปลาเก๋ามา แม่บ้านนำมานึ่งซีอิ๊ว สูตรนี้อร่อยแบบทานที่ภัตตาคารกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้พิเศษสักหน่อยค่ะ มาทำอาหารที่บ้านเพื่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านมาบ้านเพื่อนนะคะ อันนี้คือพี่ไก่ค่ะ เป็นเพื่อนของแม่บ้าน
สวัสดีค่ะ
วันนี้พ่อบ้านขอโชว์ฝีมือบ้างค่ะ สาวๆจะเป็นลูกมือค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมผักค่ะ ต้นหอม เราก็กรีดเป็นเส้นๆ ทุกอย่างเป็นเส้นเป็นฝอยหมดค่ะ มีต้นหอมขึ้นช่ายขิงซอย ขิงหั่นแว่น พริกชี้ฟ้าแดงด้วยค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะพระเอกของเรา ปลาเก๋าตัวนี้ประมาณ สองกิโลนะคะ ก็ใส่ซึ้งไม่ได้ เราจะต้องตัดเป็นท่อนค่ะ นำขิงวางแล้วก็ยัดในท้องค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่ง นึ่งประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ปลาเขาตัวใหญ่ต้องนึ่งนานหน่อย ปรุงน้ำสำหรับราดค่ะ ซีอิ๊วขาว ใช้ทั้งหมด แปด ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรม สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ เครื่องปรุงเยอะสักหน่อยค่ะ ปลาตัวใหญ่มาก น้ำมันงา สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ แม่บ้านใช้น้ำมันงา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เขียนข้างขวดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะหอมมาก เหล้าจีน สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ เหล้าจีนก็จะช่วยดับคาวแล้วก็ส่งกลิ่นหอม น้ำตาลทรายค่ะ สอง ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีค่ะ ปลาก็นึ่งครบเวลาแล้วค่ะ สุกพอดี วางผักที่เตรียมไว้ค่ะ ต้นหอมหั่นเส้นขิงซอย แล้วก็ต้นขึ้นช่ายค่ะ พริกแดงซอย เสร็จแล้วนำน้ำมันที่เราตั้งร้อนๆเลยนะคะ นำมาราด นำเครื่องปรุงที่เราผสมไว้ขึ้นตั้งไฟค่ะ ตั้งให้เดือดเลยค่ะ เสร็จแล้วนำมาราดที่ตัวปลาค่ะ เนี่ยค่ะ กลิ่นหอมฉุยเลยค่ะ ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วอร่อยแบบภัตตาคาร ก็ทำไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆ ความอร่อยของจานนี้คือปลาเขาสดมากค่ะ ปลาสดเนื้อก็จะหวาน เพราะว่าเราตกมาจากทะเลเลยค่ะ ไม่ได้ไปซื้อที่ตลาด เนี่ยค่ะ ดูเนื้อสิคะ แน่นๆเลยค่ะ แล้วก็การนึ่ง อย่านึ่งนานเกินไป เนื้อเขาจะด้านไม่นุ่มค่ะ อันนี้เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ รสชาติของน้ำปรุงก็อร่อยลงตัวมากๆค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ใช้เนื้อปลาอื่นก็ได้ค่ะ ปลาทับทิม ปลานิล ปลากระพง ใช้ได้หมดเลยค่ะ สูตรนี้ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ